สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดัง เพจอย่าหาทำโปรแม็ก ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจ โดยมีใจความว่า เตรียมสรุปสำนวนคดีน้องชมพู่ครั้งสุดท้าย อาทิตย์หน้า ตำรวจรู้ตัวคนฆ่าแล้ว วันที่ 29 พฤษภาคม จังหวัดมุกดาหาร ขณะนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด ในคดีการเสียชีวิต ของน้องชมพู่ โดยตอนนี้ได้พบหลักฐาน ที่จุดพบศพกางเกง รองเท้า เส้นขนจำนวน 3 เส้น ที่ตรวจ DNA จนสามารถที่จะระบุได้แล้วว่าเป็นของใคร รวมถึงเส้นผมของน้องชมพู่ ที่ได้มีการถูกหั่น 30 เส้น และคำให้การของพยานแวดล้อม ทั้งหมด 8 ราย ที่ได้มีการเข้าเครื่องจับเท็จ คือแม่ พ่อของน้องชมพู่ ลุงพลป้าแตน พระครูบารัตน์ พระบุญมา เจ๊บุญมา และพ่อแบม โดยหลักฐานที่จุดพบศพจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่จะไขปริศนาว่า ใครคือคนร้าย เพราะการขอศาลออกหมายจับคนร้าย ในครั้งนี้ ผลที่ระบุชัดเจน คือผลทางนิติวิทยาศาสตร์ โดยมีการตรวจสอบอย่างละเอียด ในเรื่องของ DNA ที่พบบนบริเวณจุดพบศพ ทั้งหมดอยู่ในระหว่างการสรุปสำนวน คาดว่า จะส่งสำนวนให้แล้วเสร็จ ภายในสัปดาห์หน้านี้ ทางทนายสมเกียรติโรจนวรกมล ทนายความส่วนตัว ของนายชัยพลวิภา หรือลุงพล ระบุว่า ตัวเองเป็นทนายความในทุกคดีของลุงพล ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ส่วนคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นั้น เป็นหน้าที่ของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ซึ่งตัวเองไม่ขอออกความเห็นในส่วนนี้ #TheTempoNews เรามาต่อกันที่ทางด้านของฝั่ง FC ของลุงพลกันต่อนะคะ โดย FC ท่านนี้ก็คือท่านวีระหลงสมบุญ ได้มีการโพสต์บทความ ลงใน Facebook โดยมีใจความว่า ท่านประยุทธ์ท่านสุวัฒน์ คุ้นเคยกับคำพูดป้าแตนไหม ป้าแตนได้มีการระบุคำพูดออกมา ล้วนเป็นถ้อยคำที่บางคนคุ้นหูอยู่แล้ว อ่านแล้วอาจน้ำตาซึม หรือไหลออกมาก็ได้ ท่านนายกกับผบ.ตร.จะมีน้ำตาซึมเหมือนชาวบ้านบ้างไหม ป้าระบายว่า ทุกวันนี้เข้มแข็งเพราะคำพูดเหล่านี้ เกิดขึ้นช่วงเวลาในการถูกค้นรถ และค้นบ้าน ที่ไม่มีฝาบ้าน ป้าบอกถ้อยคำที่ทำให้ต้องสู้มีดังนี้ 1. ทำให้ติดคุกหรือไม่ติดก็ได้ ป้าบอกตอนนั้นไม่เข้าใจ แต่ท่านสุวัฒน์เข้าใจแน่ ป้ากับลุงจนมากเลี้ยงลูกสองคน แต่มีพริกกับมะละกอปลูกไว้ ตรงเป็นที่เป็นลานพญานาคตอนนี้ 2. ปักธงหนึ่งผืนแปลว่า คนร้ายคือลุงพลเท่านั้น ใครฟังก็จุกอกน้ำตาร่วง ท่านนายก น้ำตาร่วงไหม เช็คแว่นตาที่มัวก่อนก็ได้ 3. ผู้ใหญ่เลี้ยงแกะแยะ โอ้ยตอนนี้คนอ่านเอาผ้ามาเช็ดน้ำตาก่อน ดื่มน้ำเย็นๆแล้วค่อยอ่านต่อ ระวังช็อกล่ะ ทุกคนที่อ่าน รวมทั้งนายกกับท่านสุวัฒน์ คงได้ทราบแล้วว่า แพะมาอย่างไร 4. ย่ำยีความเป็นคนจนในประเทศนี้ ไม่เห็นความเป็นมนุษย์ คนเรามีศักดิ์มีเกียรติกันทุกคน แม้จะจน 5. ไม่เคยทำผิดตามที่หลายกลุ่มกล่าวหา จึงไม่กลัวสู้ไม่ถอย ถ้อยคำพูดป้าแตน ซึ่งผมขยายความบางตอน ทำให้คนอ่านน้ำตาร่วงได้ ซับน้ำตาด้วยลุงกับป้าใจเด็ด ไม่มีวันใช้เงินในทางที่ผิด จำไว้ ใครแกล้งฟ้องใครหวังเงินไม่มีทาง สู้ไม่ถอยแม้ติดคุกก็ยอม ขอเก็บเงินไว้ให้ลูกสองคน กินและเล่าเรียนต่อไปดีกว่า พึ่งผ้าเช็ดหน้าให้แห้งด้วยนะ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ เราไปต่อกันที่ทางฝั่งของน้าแต่กันนะคะ น้าแต่ก็ได้มีการพูดถึง ในประเด็นของคดี โดยน้าแต่ได้มีการบอกว่า
มีคนกล่าวไว้ว่า ความจริงก็คือความจริงนั่นแหละ อันนี้จริงก็ใช่นะ เอาสิ ถ้าเราเนี่ย บริสุทธิ์สักอย่าง บริสุทธิ์สักอย่าง จะไปไหนล่ะครับ ก็อยู่อย่างนี้แหละอยู่บ้านอยู่ช่องนี่แหละนะครับถ้าเราบริสุทธิ์นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราโกหกตัวเองเนี่ยครับ ถ้าเราโกหกตัวเองเนี่ยมันจะลำบากแหละ นี่แหละครับว่าโกหก คนอื่นได้แต่จะโกหกตัวเองนะครับคนอาจจะ พูดดีนะครับพูดดี อาจจะพูดให้คนอื่น เชื่อนะครับ หลง หรืออะไรยังไงอ่ะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งนะผมว่านะ อย่าโกหกตัวเองเลยครับ มันไม่มีความสุขนะ มันไม่มีความสุข อันนี้ ตีสาม อันที่จริงแล้วเนี่ย ความสุขมัน อยู่เล็กๆเนี่ยนะครับ การได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับแม้แต่ ลวกผัก จ้ำน้ำพริกเนี่ยมันก็อร่อยนะครับผมมันคือความสุข คุณจะกินของห้างกินข้าวที่ห้าง ราคา แพงๆนะครับ ถ้าเกิดว่า มันไม่มีความสุขความสบายใจนะครับมันก็ ไม่มีความสุขหรอกนะครับ